ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่สองอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาเราได้สัมภาษณ์พูดคุยกับพระอาจารย์มหาเป็นเกียรติ กิตติวิสุทโธ วัดยานนาวา และพระมหาปริญ ปัญญาธโร จากวัดราชนัดดาราม กรุงเทพมหานคร เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตส่วนตัว การศึกษาเล่าเรียนได้สาระมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวส่วนตัวอีกหลายประเด็นที่เรายังไม่ได้ซักถามพูดคุยกัน เรามาเปิดประเด็นกันต่อที่พระมหาปริญปัญญาธโรก็แล้วกัน ทุกวันนี้เป็นมหาปริญญาแล้ว ได้ข่าวว่าตั้งแต่บวชมานั้น เป็นเทศบาลประจำวัดถึงสองวัดเลยทีเดียว มีหน้าที่ในการฉีดทำความสะอาดพื้นตั้งแต่วัดราชนัดดาราม จนถึงวัดเทพธิดาราม วันดีคืนดีรามปามไปถึงถนนมหาชัย คิดอย่างไรจึงทำหน้าที่ตรงนี้ ในขณะที่พระอื่นๆเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้กันเท่าไหร่ เราลงทุนไปซื้อเครื่องฉีดน้ำมาต่อมาประดิษฐ์ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน เดินฉีดน้ำวันหนึ่งเป็นชั่วโมง ทำความสะอาดพื้นวัดวาอาราม ภูมิใจกับสิ่งที่ทำไหม คิดอย่างไร
ภูมิใจมาก เพราะว่า เอ่อ วัดวาอารามที่เราเข้าไปอยู่กุฏิเสนาสนะที่เราได้เข้าไปใช้
ครับ
เราไม่ใช่คนสร้าง ไม่ใช่คนริเริ่ม
อืมฮึ
พอบวชมาปุ๊บก็รู้สึกสำนึกบุญคุณของบุพการีวัดของบุคคลผู้ที่ทำให้เรามีโอกาสได้มาอยู่
อืม
ได้มาศึกษาพระธรรมพระวินัย
ครับผม
ทีนี้เราก็ไม่มีทรัพย์พอที่จะสร้างแบบนี้
อืม
แต่เรามีความรู้บางอย่างในการรักษาให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้อยู่ทนทานทนนาน
อืม อืม
ก็ความสะอาดนั่นแหละ ก็คิดว่าต้องทำ
อืม
ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนข้าวบิณฑบาตของญาติโยม ก็เลยผลิตเครื่องสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาก็
อืม
ก็ได้ทำอยู่
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ทุกวันนี้ต้องงด เพราะว่าการเรียนภาษาบาลีต้องใช้เวลามาก
อ๋อ เรียนประโยคปทสี่แล้ว
เอ่อ บรรจุตสี่แล้ว
นะ ยากมากขึ้น เป็นวิชากลับด้วย
ใช่ครับ
นะซึ่งเป็นวิชาใหม่สำหรับเรา
ใช่ครับ
ก็ต้องให้รุ่นน้องสืบทอดเจตนารมณ์กันต่อไปมีปั้นรุ่นน้องๆมาไหมครับ
ครับ
ดูแลเรื่องความสะอาด
อืม เอ่อ มีเหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าเครื่องก็ยังมีปัญหานิดหน่อย
อืม
แต่เครื่องเสร็จก็ไม่ค่อย
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหา คือมีญาติโยมที่เขาพร้อมจะมาทำแทนนะตอนนี้
อ๋อสาธุ
มีคนภาวนาไว้แล้วว่าเสร็จเมื่อไหร่ให้โทรมาก็
อืม
ก็จะมาฉีดแทน
อ่า ธรรมะจัดสรรให้แล้ว
อืม
ต้องบอกญาติโยมก่อนว่า พระมหาปริญปัญญาธโร ท่านเป็นวิศวกร เมื่อท่านบวชมาแล้ว ท่านไปสั่งซื้อเครื่องมาจากต่างประเทศมาประกอบเอง ทำเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ทำความสะอาดวัด โอ้โหเรียกว่าสะอาดมากๆ ใครที่ไปเยี่ยมวัดราชนัดดาราม ลองไปพิสูจน์ดู ถ้าไปตอนเย็นๆประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็น พื้นที่ปูหินอ่อนใช่ไหมหินแกรนิต
หินใช่ครับหินแกรนิต
นะ สะอาดมากๆ สามารถนั่งหรือว่านอนได้เลยทีเดียว เพราะว่าพระมหาปริญปัญญาธโรรูปนี้ รับภาระนะเป็นเทศบาล ฉีดน้ำทุกวันนะสะอาดมากๆ อย่างที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนอาตมาภาพอยู่วัดใกล้กันมาหลายปี ตั้งแต่พระหนุ่มรูปนี้มาบวชเนี่ยพื้นสะอาดมากท่านดูแล นอกจากนั้นยังดูแลห้องน้ำอีกด้วยนะถือว่าเป็นอะไรที่ น่ายกย่องมากๆนะที่พระหนุ่มรุ่นใหม่ที่บวชมาแล้ว ส่วนมากเราต้องเตือนต้องจำจี้จำชัยกันเรื่องความสะอาด แต่รูปนี้ท่านคิดได้เองและท่านก็พยายามทำเป็นแบบอย่าง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องมากเลยทีเดียว เดี๋ยวกลับมาที่พระอาจารย์มหาเป็นเกียรติอีกสักคำถามหนึ่ง
ครับ
บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
ครับก็เจ็ดพรรษาครับปีนี้
เจ็ดพรรษาแล้วเป็นปริญญาธรรมกี่ประโยค
ครับ ครับเจ็ดประโยคครับ
อ้าวเจ็ดพรรษาเจ็ดประโยค ปริญญาโท
ครับ ครับ
ทำงานมาก็มากพอสมควรเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะเนี่ยได้ข่าวว่า ภูมิใจในตัวเองอย่างไรบ้าง ตั้งแต่บวชมาเนี่ย นะ มีความภาคภูมิใจอะไรบ้าง
ครับก็
สิ่งที่ตัวเองได้ทำให้กับพระศาสนาทำให้กับสังคม
คือก็ภูมิใจที่ได้มาอยู่วัดยานนาวาครับก็
ครับผม
ก็คือได้เรียนรู้งานจาก
อืม
พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณเรียนรู้งานจากครูบาอาจารย์ต่างๆในวัดยานนาวาซึ่ง
อืม ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้ในช่วงของวัยเป็นสามเณรหรือว่าเป็นพระใหม่ๆ
อืม
ก็คือแต่ก่อนนี้เรียนอย่างเดียวครับ
ครับผม
เรื่องการงานนี้ไม่เป็นเลยครับ
ไม่เป็นเลย
ครับการ เทศก็ดี
อืม
การสวดหรือว่าการเป็นผู้นำ
อืม
ในในการ
ยังยังทำไม่ค่อยได้
ครับยังทำไม่ค่อยได้
ตอนนี้โอเคแล้ว
ครับแต่ว่ามาอยู่วัดยานนาวานี่
อืม
ท่านสอนให้ทุกอย่างครับ
ครับผม
ครูบาอาจารย์ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
สวดมนต์
ครับ
การเทศนาการบรรยาย
อืม
รวมทั้งการ จดรายงานการทำการประชุมครับ
ครับผม
จดบันทึกรายงานการประชุม
อืม อืมอืม
การบริหารคนบริหารงานครับ
ครับผม
ทุกอย่างนี้ ถือว่าเป็นความภูมิใจที่สามารถเรียนรู้งานจากที่นี่ครับทำให้
ครับผม
มีโอกาสในการพัฒนาตนเองที่จะก้าวไปสู่
การทำงาน
อนาคตที่ครับการทำงานที่
ให้คณะสงฆ์ที่
ครับ
นะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับผม นะก็ต้องยอมรับว่าที่วัดยานนาวาแห่งนี้เป็นเหมือนห้องแลบอย่างดีเลยทีเดียว
ครับ
เรามีสำนักเรียนให้บริหารจัดการ มี WBTV ให้บริหารจัดการใช่ไหมครับ
ครับ
นะเป็นองค์กรใหญ่มีมูลนิธิต่างๆอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นการที่ท่านพระมหาเป็นเกียรติได้มาบวชและมาอยู่ที่นี่ก็ถือว่าโชคดี
ครับ
นะได้อยู่ในห้องแลบได้ฝึกปฏิบัติงานที่มีความหลากหลาย ต่อไปก็จะเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีบทบาทในการบริหารสังคมสงฆ์
ครับแต่แต่ก่อนก็มีดูผ่านเว็บไซต์นะครับ
กันต่อไปครับผม ครับผม
ก็คือแต่ก่อนยังไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับยังยังไม่ได้มาทำงานที่ ดับเบิลยูบีทีวี
อ่าอ่าลองเล่าให้ฟังสิอ่าเป็น
ครับก็เห็นพยายามหาช่องทาง สื่อธรรมะ
ครับผม
ก็พยายามหาดูนะครับ
อืม
ก็เข้าไปดูเออเห็นเว็บไซต์วัดยานนาวาก็มี
ครับผม
เปิดเปิดดูบ่อยๆครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้จะเป็นคนมาดูแลเองครับ
ครับผม
แต่ก่อนนี้ก็คือดูชอบ
อ่า
เว็บธรรมะ
ดูที่คนอื่นเขาจัดรายการกันเขาบรรยายธรรมกันเขาบริหารจัดการกันแล้วไปแอบดูดูเขา
ครับ ครับจนในที่สุด ครับจนในที่สุดก็ได้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานที่
ครับผม
ดับเบิลยู บี ที วีก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอีกอันหนึ่งครับ
นี่คือ ภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งครับผมสาธุก็หวังว่าท่านจะมาช่วย
ครับ
ดับเบิลยู ที ของเราพัฒนาองค์กรของเราให้เจริญรุ่งเรืองกันต่อไปเป็นประโยชน์แก่สาธุชนชาวพุทธในเมืองไทยของเราต่อไป หันมาทางพระมหาปริญปัญญาธโรบ้าง นะอะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านภาคภูมิใจและนึกถึงก็มีความสุขที่สุด ตั้งแต่ท่านเกิดมาเอาตั้งแต่เกิดเลยนะลองย้อนไปนึกดูสิ่งที่ท่านทำไปแล้ว ประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรที่ภูมิใจที่สุดมีความสุขที่สุดเมื่อนึกถึง
ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็ต้องการกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีพ่อแม่
ครับผม
และผู้มีพระคุณนี่เป็นความภูมิใจของผมมาก
ครับผม
แล้วก็ พอมาเป็น บรรพชิต
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราสามารถตอบแทนคุณบิดามารดาและคุณบุพการี
อืม
ที่ ค้ำชูเราขึ้นมาจนถึง วันนี้ได้ดีกว่าตอนที่เป็นคฤหัสถ์
ครับผม
บุพการีของ เรา เคยเป็นเป็นผู้มีศีลปัจจุบันเป็นผู้มีศีลยิ่งกว่า
อืม อืมฮึ
บุพการีของเราเป็นผู้มีสุตะปัจจุบันมีสุตะยิ่งกว่า
อืม อืมฮึ
บุพการีของเราเป็นผู้มีจาคะปัจจุบันเป็นผู้มีจาคะยิ่งกว่าเดิม
อืม
บุพการีของเราเป็นผู้มี ปัญญาปัจจุบันมีเป็นผู้มีปัญญามากกว่านี่เป็นความภาคภูมิใจของกับผมครับ
อืมอันนี้ที่ท่านพูดหมายถึงปุปการีคือโยมพ่อโยมแม่หลังจากที่ท่านมาบวชแล้วท่านได้ชักนำปุปการีของท่านได้เข้าสู่เส้นทางแห่งพระรัตนตรัยทานศีลภาวนาทำให้เกิด บุญกุศลหรือคุณงามความดีนั้น หลั่งไหลไปสู่บุพการีของท่านท่านภาคภูมิใจตรงนี้นะสาธุเป็นลูกกตัญญูตัวจริงเสียงจริงรายจริงเลยทีเดียวนอกจากนั้นเท่าที่ได้สังเกตดูที่ได้ใกล้ชิดจากการที่ท่านได้มาเรียนอยู่ที่สำนักเรียนวัดเทพธิดารามพระมหาปริญปัญญาธโรรูปนี้เป็นพระที่มีจิตสาธารณะสูงมากนะญาติโยมถ้าว่าญาติโยมไปที่วัดราชนัดดารามก็ดีไปที่วัดเทพธิดารามก็ดีเราจะเห็นผลงานของท่านอยู่หลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนหลอดไฟในพระอุโบสถในศาลาการประเรียนการเดินสายไฟทำนู่นทำนี่การติดระบบ ไวไฟ ต่างๆให้กับองค์กรของทางวัดที่จะใช้งานกันอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาทีเดียวสำหรับพระหนุ่มรูปนี้ในการ ที่ท่านมีจิตสาธารณะต่อสังคมรอบๆตัวท่าน อยากจะถามท่านอีกสักคำถามหนึ่งว่า มีการวางแผนอนาคตไว้อย่างไรบ้างนะวันนี้ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มีความสุขที่ได้ทำแล้วก็แถมได้เป็นมหาปริญญาได้รับพัดยศนะพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็กำลังมุ่งมั่นที่จะเรียนต่อในปริญญาธรรมสูงยิ่งขึ้นไป อนาคตเนี่ยมีความหวังมีการวางแผนอะไรไว้บ้างไหมครับ
อนาคตผมวางแผนไว้สามระดับ
อ่านิมนต์ครับ
ระยะใกล้ระยะปานกลางและระยะไกล
อือฮึ
ระยะใกล้ก็คือทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาจะต้องตั้งความหวังว่าวันนี้เราจะต้องเป็นพระดีให้ได้
อือฮึ
ระยะปานกลางก็คือต้องศึกษาปริยัติธรรมให้ได้ตามแบบครูบาอาจารย์ที่ศึกษามาตามสติกำลังปัญญาตามความสามารถของเรา
ครับ ครับผม จะไม่ทิ้งการเรียน
จะไม่ทิ้งการเรียนแน่นอนครับ
ครับผม
อย่างที่สามจะต้องเป็นระยะไกลผมจะต้องศึกษาไตรปิฎก
อืม
ตลอดชีวิต
อืม
จะต้องอ่านพระไตรปิฎกให้จบ
ครับผม นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้
คาดหวังไว้
ก็ถ้าหากว่าวันข้างหน้าสอบได้ปริญญาธรรมสูงขึ้นไป ปริญญาเจ็ด ปริญญาแปด ปริญญาเก้า การศึกษาพระไตรปิฎกก็จะไม่ยากเกินไปนะสามารถทำได้ก็ขอเอ่อให้กำลังใจกับพระหนุ่มรูปนี้ได้ทำหน้าที่ในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพระหนุ่มเณรน้อยใฝ่การเรียนรู้ใฝ่การศึกษานะคิดเรื่อง education อยู่ตลอดเวลานะสาธุพร้อมกันญาติโยม สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวหันกลับมาที่พระมหาเป็นเกียรติกิตติวิสุทโธอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ในฐานะที่ท่านตอนนี้ก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการการศึกษาเล่าเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ครับ
ของสำนักเรียนวัดยานนาวาด้วย แล้วก็มาช่วยงานของ WBTV ด้วย เป็นบุคลากรที่สำคัญอีกท่านหนึ่งของสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
อยากจะถามท่านพระมหาเป็นเกียรติว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันเนี่ยควรจะเป็นไปในทิศทางใดนะอย่างเมื่อก่อนเราอาจจะเออก็แค่ไปเทศไปโปรดที่นั่นที่นี่ แต่เดี๋ยวนี้เรามีวิทยุดาวเทียมมีนู่นมีนี่เข้ามามีโซเชียลเข้ามา ท่านมีความคิดกับเรื่องนี้อย่างไรการเผยแผ่
ครับก็เอาถ้าพระพุทธองค์ท่านจะมีอยู่หลักหนึ่งนะครับตอนที่ผมเรียนที่มจรนี่
ครับผม
ก็คือการเผยแผ่แบบนักรบครับ
<laughs> แบบนักรบ
เผยแผ่ ครับผม
อ๋อครับผมอธิบายนิดหนึ่ง
ก็คือ ท่านจะกล่าวไว้ก็คือฐานะกุสโล
อืม
ก็คือฉลาดในฐานะก็หมายถึงว่าฉลาดในถ้าเป็นการนักรบนี่ก็จะเป็นสมรภูมิหรือว่าภูมิประเทศ
ครับผมรู้จักภูมิประเทศนะครับผม
ในการตั้งครับ ครับก็คือสำรวจตรวจตราให้ดี
ครับผม
ในการเป็นนักเผยแผ่ก็เช่นเดียวกันครับ
อืม
ก็คือในบางพื้นที่เขาอาจจะมีวัฒนธรรมประเพณีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ในบางพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกัน
ครับผม
อย่างประเทศไทยกับทางอเมริกายุโรป
อืม อืม
ในพื้นที่เหล่านี้มีความแตกต่างกันทางด้านภูมิศาสตร์
ครับผม
ก็คือเรียนรู้ในส่วนนี้แล้วก็
อืม
ทูเรปาตี
อืม
ก็คือการยิงลูกศรได้ไกลแต่ถ้าเป็นนักรบนะครับยิงลูกศรได้ไกล
ครับผม อ่าแจ๋วเลย
ถ้าเป็นการเผยแผ่ธรรมะก็ทำให้ ธรรมะเนี่ยเผยแผ่ออกไปให้กว้างและก็ไกลที่สุด
ครับผม ครับผม
ด้วยเทคโนโลยีที่ที่ทุกวันนี้
ครับผม
นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนก็ กำหนด พลังจิตหรือว่าใช้สมาธิอย่างสมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ กำหนดข่ายคือพยานก็คือตรวจตาดูสัตว์แต่ว่าถ้าเป็นในยุคปัจจุบันก็เน้น
อืม
เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับทั้ง
ครับผม เป็นเหมือนยานนะนะ
การเผย
ครับผมสำรวจตรวจตรา
ครับผม มีการเชื่อมโยงกันทั่วโลก
ครับผม เทคโนโลยีช่วยได้
ให้เผยแผ่ออกไปได้ไกลที่สุด
ครับผม
แล้วก็อย่างที่สามอัคคณวิธีก็คือถ้าเป็นนักรบก็คือยิงไม่พลาด
ครับผม
ถ้าเป็นการเผยแผ่ธรรมะ
อ๋อ
ก็คือต้องกำหนดเป้าหมายต้องเอาให้อยู่
ให้ชัดเจนเอาให้อยู่
อย่างครับ ครับอย่างเราจะเจาะจงกลุ่ม
อืม
ผู้ปฏิบัติธรรม
อ่า กลุ่มนิสิตนักศึกษาครับผม
เขา ครับ เขาเข้ามาเรียนรู้ธรรมะแล้ว
ครับผม
ไม่ใช่เขาเขาเข้ามาแล้วเกิดความเบื่อหน่ายเอ๊ะทำไมธรรมะ
อืม
เป็นอย่างนี้ทำไมพุทธศาสนาไม่น่าเลื่อมใสแต่ว่าถ้าเราจะเผยแผ่ให้ใครเราต้อง
อืม อืม
ห้ามพลาด
ห้ามพลาด
ครับในกลุ่มที่เราจะไปเผยแผ่
อืม ครับผม
ยิ่งคนที่จะเริ่มหันมาสนใจศาสนาใหม่ๆ
ครับผม
แล้วก็ประการสุดท้ายนี้ก็คือ ท่านท่านเป็นบาลีว่ามหาโตกายสะปทาเลตาก็คือ
ครับผม อ่า
ทำลายกายที่ใหญ่ ถ้าเป็นนักรบก็คือทำลายสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางก็คือหัวใจหลัก
อืม
ของ ศัตรูนะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นของทางพระในการเผยแผ่พุทธศาสนาก็คือ จับ มุ่งหวังก็คือให้ผู้คนเนี่ยพ้น จากกิเลสหรือให้เกิดความซาบซึ้งในธรรมะ
อืม จุดมุ่งหมายสูงสุดนะครับให้พ้นจากกิเลสเลย
ครับผม ครับผม
นะ ทำลายกิเลสกัน
ก็คือเป็นในลักษณะของการเชิงรุกครับแล้วก็ทำงานเหมือนกับนักรบก็คือพยายามเอา
นะ ครับผม อืม
ธรรมะนี่ให้
อืม
กว้างแล้วก็แผ่ขยายออกไปแล้วก็ตรงเป้าหมายครับ
ครับ แบบล่าอาณานิคมเลยนะ ถ้าเป็นนักรบนี่ครับผม
ครับผม
แต่เราเอาใช้ธรรมะ
ครับแต่ก็เป็นธรรมะ
นะ ล่ากิเลสกัน
ครับ
นะ โปรยปลายธรรมรัตนะ นะ เป็นแบบอย่างของการเผยแผ่สืบทอดเจตนารมณ์ของ เอ่อ พระเถรานุเถระ ในรุ่นเก่าๆที่ได้ทำสืบๆกันมา
ครับ
นี่ก็เป็นวิสัยทัศน์นะ เป็นแนวคิดของพระหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีบทบาทสำคัญในการดูแลกิจกรรมการเรียนการสอนของสำนักเรียนวัดยานนาวา นอกจากนั้นก็ยังก้าวเข้ามาอยู่ในองค์กรของ WBTV มามีส่วนช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยทีเดียว นี่คือพระมหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธ เดี๋ยวเราจะลิงก์ไปที่พระมหาปริญปัญญาธโรอีกสักครั้งหนึ่งในนะที่ท่านนั้นเป็นไอดอลของพระเณรรุ่นใหม่ๆหลายรูปนะ ตอนนี้มีพระเณรมาเรียนไวยากรณ์ที่วัดเทพธิดาราม
อืม
ก็ไปทำความรู้จักกับพระมหาปริญปัญญาธโร
อ๋อเป็น
บอกว่าเนี่ยองค์นี้สุดยอดมากเลยนะ สามปีได้เป็นมหาปริญญาต้องเอาอย่างให้ได้ แล้วพระมหาปริญก็ทำไวยากรณ์เป็นคู่มือเล่มใหญ่เลยนะ
อืม อ๋อมีบันทึก
แจก แจกรุ่นน้อง จิตสาธารณะสูงมาก ทำไวยากรณ์แบบฉบับของเขาเองนะแจกให้รุ่นน้องเอาไว้ท่องจำเอาไว้เป็นคู่มือในการศึกษาเล่าเรียนก็ถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนเลยทีเดียว อยากจะให้ท่านพระมหาปริญนั้นได้ทักทาย อาจจะมีพระหนุ่มเณรน้อยบางรูปกำลังชมรายการทีวีของเราอยู่ จะกระตุ้นท่านเหล่านั้นอย่างไรให้สนใจเรื่องการศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีนิมนต์ครับ
ครับอืม การเรียนภาษาบาลีเขาก็ว่ายากแต่ผมก็ไม่ใช่คนหัวดีอะไร
ครับผม
ท่องจำก็อาจารย์เจ้าคุณก็รู้อยู่เออแต่ผมอาศัยว่าผมเข้าใจอ่าการประกอบธาตุการ
อืม
ธาตุเนี่ยมันมายังไงผสมปัจจัยอะไร
อืม
สำเร็จเป็นยังไงเนี่ยเออ มันก็มีวิธีการที่แบบ ไม่ใช่จำอย่างเดียวเราใช้เข้าใจก็ได้ครับ
อืม
ก็อะไรที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนเรียนรุ่นหลัง ผมได้เรียนไปแล้วผมได้ทำทางไว้ให้แล้ว
ครับผม
ไม่ว่าเป็นการแผ่นท่องเอ่ยการแจกวิพัฒน์เอ่ย
อืม
รวมทุกอย่างหนังสือหายากเกี่ยวกับภาษาบาลีผมก็ได้ทำเป็นเอกสารดิจิตอลไว้
อืม
หมดแล้ว คือไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเลยด้วยซ้ำตอนนี้คือทุกคนแค่แบบคิดอยากจะเรียนอยากจะเรียนได้จริงๆผมสนับสนุนเต็มที่ ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับนะนี่คือวิสัยทัศน์หรือว่าแนวความคิดของพระมหาปริญปัญญาธโรที่อยากจะให้พระหนุ่มเณรน้อยได้ดูเป็นแบบอย่างในการที่จะศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลี ความจริงบางครั้งเราเคยได้ยินกันว่า พวกคนที่มีการศึกษาดีๆทำไมไม่มาบวชกันบ้าง คนที่จบด็อกเตอร์จบวิศวะนู่นนี่นั่นนะทำไมไม่มาบวชมาเรียนกันบ้าง มีแต่ลูกชาวไร่ชาวนาตาสีตาสามาบวชและศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีกัน วันนี้เรามีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะพระมหาปริญปัญญาธโรมีความรู้เป็นวิศวกร มีการศึกษาที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดี ก็สามารถที่จะมาบวชและศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลีจนกระทั่งได้เป็นมหาปริญญาได้ เพราะฉะนั้นนะไม่เกินกำลังความสามารถนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาจะยากดีมีจน หรือว่าจะมีการศึกษาสูงเพียงใด การศึกษาในทางธรรมนั้นไม่มีข้อกีดกั้นนะทุกคนสามารถที่จะมาประพฤติปฏิบัติมาศึกษาเล่าเรียนได้ หันมาที่พระมหาเป็นเกียรติอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
อยากจะให้ พูดคุยกับญาติโยมหรือว่าพระหนุ่มน้อยที่ชมรายการของเรา เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาพระธรรมวินัยสักนิดในหน้าที่เป็นผู้ดูแลเรื่องการจัดการศึกษาพระธรรม นะ
ครับ ก็ขอ นะครับกราบนิมนต์อาราธนาพระหนุ่มเณรน้อยหรือว่าผู้ที่เริ่มศึกษาในพุทธศาสนาเองก็ดีแล้วก็เจริญพรญาติโยมที่กำลังดูรายการอยากจะสัมผัสอยากจะศึกษา ก็คือในหลักสูตรของทางคณะสงฆ์ท่านได้รวบรวมไว้หมดแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเรื่องราว ของพุทธประวัติก็ดีเนื้อหาหลักธรรมที่จำเป็นต่อการ
อืม
ดำเนินชีวิต จัดอยู่ในหลักสูตรของ นักธรรมชั้นตรีโทเอกรวมทั้งธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกเริ่มตั้งแต่อย่างชั้นตรีก็จะเน้นหลักธรรมสำหรับพระใหม่หรือว่าคนที่บวชใหม่รวมทั้งคิหิปฏิบัติที่เน้นสำหรับชาวบ้านถ้าเป็นชั้นโทชั้นเอกก็จะเริ่มมีแนวทางเข้าสู่การเจริญวิปัสสนาแล้วอันที่จริงการเรียนนักธรรมไม่ใช่ว่าเป็นแค่หลักธรรมพื้นๆแต่ว่าถ้าศึกษาจริงๆสามารถต่อยอดเข้าไปถึงขั้นเจริญกรรมฐานถึงขั้นศึกษาทั้งวิปัสสมถะและก็วิปัสสนา อีกทั้งในด้านของวินัยก็ มีละเอียดยิบย่อยเยอะมาก ซึ่งในชั้นตรีนั้นก็มีศึกษา ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อความเป็นมาในชั้นโทก็มีละเอียดย่อยออกไปอีกทั้งระเบียบทั้งมารยาทและก็ชั้นเอกนะก็จะเป็นพิธีกรรมพิธีการต่างๆที่พุทธศาสนิกชนและก็ทั้ง พระภิกษุหนุ่มสามเณรจะได้เรียนรู้ฉะนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วหรือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือต้องศึกษาให้เข้าใจในหลักพุทธศาสนาก็จะเป็นแบบอย่างและก็เป็นแบบแผนในการนำไปประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปครับ
ครับผมพูดได้น่าฟังมากเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ออกมาจากความรู้สึกของท่านพระอาจารย์มหาเป็นเกียรติกิตติวิสุทโธ อาจารย์ฝ่ายแผนกธรรมของสำนักเรียนวัดยานนาวา เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ชมรายการของเรา นานๆเราจะได้เห็นพระมาพูดถึงการศึกษาเล่าเรียนและให้ความสำคัญ วันนี้ทั้งสองรูปก็ได้มาจุดประกาย ให้พระหนุ่มน้อยได้เห็นว่าการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยก็ดี ภาษาบาลีก็ดีมีความสำคัญเพียงไรญาติโยม นะอยากจะให้แนวคิดไว้ว่าถ้าอยากจะสนับสนุน อยากจะอนุเคราะห์ อยากจะอุปถัมภ์บำรุงพระหนุ่มเณรน้อย นะดูพระหนุ่มเณรน้อยกลุ่มไหนที่สนใจเรื่องการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย สนใจศึกษาเรียนภาษาบาลี และสนใจขัดเกลากิเลสปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ถ้ามีทั้งสองสามอย่างนี้อยู่ในพระหนุ่มเณรน้อยกลุ่มใดรูปใด นั่นคือเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยมญาติโยมสามารถที่จะอุปถัมภ์บำรุงให้การอุปถัมภ์เลี้ยงดูได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว เพราะว่าท่านเป็นอนุตตรังปุญญเขตตัง เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมเอาละวันนี้อาตมาภาพนะได้สัมภาษณ์พูดคุย ท่านพระอาจารย์มหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธ แล้วก็พระมหาปริญปัญญาทโล ได้เนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณนะพระมหาเป็นเกียรติแล้วก็พระมหาปริญปัญญาทโลเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมานั่งพูดคุยเป็นสีสันในรายการของเรา
ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
หวังว่าโอกาสหน้านะจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้เวลาในเบรกที่สองของเราก็หมดลงแล้ว ก็เลยต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ สุดท้ายก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมา วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง จงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลาย จงได้ประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร